มันได้
เฮาขายกิโลละจักบาทครับกุ้ง
300 ถึง 400 บาทค่ะ เป็นแล้วแต่ช่วง
แล้วแต่ช่วง
ค่ะ แต่300นี่ขั้นต่ำอยู่แล้วขีดละ30 ขายง่ายค่ะบ่ต้องไปเลาะบ่ต้องไปหยังยามเช้าเขาละเมินถามตอนแรกเขาเมินถามมีตลอดเที่ยงก็มี
ครับ กุ้งเฮานี่ เฮาเลี้ยงได้จักเดือนครับเฮาจั่งเริ่มจับขายได้
45 วันนี่ก็เริ่มแล้วค่ะ
45 มื้อ
45 45หรือถ้าจะให้โตได้น้ำหนักเราก็60ค่ะ
อ๋อ
60 วัน
เดือนครึ่งถึง2 เดือน
ค่ะ
ช่วงที่แรกนี่มีคนดูถูกคนอันอยู่ครับ
มัน มีค่ะ
คนดูถูกแบบ
มีบ่มีจังแบบว่า
มี
อันเงินก็บ่ค่อยมีแล้วสิมาเฮ็ดกุ้งเฮ็ดให้มาเฮ็ดกุ้งแล้วให้มันถิ่มทุนเพราะว่าผู้ใดเขาเงินหลายนะเขาเฮ็ดมาแล้วตายแต่ว่าตายตายข้อดีก็คือ
ครับ
ไอ้ตั้งแต่น้ำจากสายยางกว่าจะถึงบ่อนี่ช่วงเขาเดินทางนี่
ครับ
มันจะได้รับออกซิเจนจากอากาศ มันจะส่งลงไปช่วยกุ้งเราเนี่ยให้มันได้รับออกซิเจน
ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับสิพาพี่พาน้องนะครับ มาเบิ่งการเลี้ยงกุ้งฝอยนะครับ มาเอาแนวทางนะครับ ในการเลี้ยงกุ้งฝอยเพิ่นมีแนวทางในการเลี้ยงแบบใดนะครับสิมาพูดคุยกับเจ้าของเพิ่นกุ้งฝอยของเพิ่นนะครับ เพิ่นจะเลี้ยงในบ่อผ้าใบนะครับ เลี้ยงในบ่อผ้าใบเป็นไปเป็นมาจังไดสิมาพูดคุยกับเจ้าของเพิ่นนะครับ สวัสดีครับแม่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมแนะนำตัวหนะครับ
ค่ะ ชื่อแม่เต้ค่ะ
ครับ พิกัดฟาร์มของเรานี่อยู่บ้าน
บ้านหนองกุง
ครับ
อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนครค่ะ
ครับผม เอาเป็นไปเป็นมาจังไดครับเราจังได้มาเลี้ยงกุ้งฝอยครับ
กุ้งฝอยนี่ในความคิดเนาะ
ครับ
มันเป็นงานที่เหมาะสำหรับคนอายุจังเฮาแน่แล้วก็คนหนุ่มคนสาวได้หมดนั่นล่ะ เพียงแต่ว่ามันง่ายไหมค่ะ
ครับ
ต้นทุนต่ำรายได้ดี
ครับ ยากบ่ครับในการเลี้ยงกุ้ง
บ่ยากเด้ค่ะ เพราะว่าอาหารลางมื้อก็เฮ้อบางทีก็เว้นสองมื้อ เว้นสองมื้อเฮ้อเทื่อหนึ่งลางเทื่อก็เฮ้อซุมื้อลางเทื่อก็สามลางเทื่อมีธุระก็สามสี่มื้อจั่งมาเอาเฮ้อมันแบบนี้ค่ะ
ครับ 3-4 มื้อให้เทื่อหนึ่งก็บ่เป็นหยัง
ค่ะได้คือกัน แต่ว่าขอให้มีจอกมีแหน
ครับผม
เป็นอาหารเสริมเขา
เอาเป็นหยังเราคือเลี้ยงในบ่อผ้าใบครับ
บ่อผ้าใบมันดูแลง่าย ดูแลง่ายแล้วก็เราเห็นตัวของกุ้งเขาเองว่ามันดำเนินชีวิตแบบใดอะนะค่ะ
ครับ
มันก็ดีทุกอย่างบ่อดินก็ดี แต่ว่าอันนี้คือมันถนัดผ้าใบค่ะ เพราะว่ามันดูแลง่ายกว่า
ในบ่อผ้าใบมันดูแลง่ายเนาะครับเนาะการจัดการก็ง่าย
ค่ะ ง่ายค่ะ
ครับ ส่วนระบบน้ำนี่เราเฮ็ดแบบใดครับ
ระบบน้ำนี่ มันก็ได้น้ำหมู่บ้านน้ำอะไรได้หมด แต่ว่าต้องมีการล้างผ้าใบหรือแช่ผ้าใบสัก2-3 มื้อ แล้วค่อยปล่อยตัวกุ้งลง
ครับ ก็คือการเตรียมบ่อนี่เฮาก็เฮ็ดเอง
ค่ะ
โครงหลังคามุงสแลมนี่ก็เฮ็ดเอง
เตรียม เฮ็ดเองเลยค่ะ
อ๋อ ตั้งแต่เฮาเลี้ยงกุ้งมานี่เฮาเจอปัญหาหยังแหน่ครับ ในการเลี้ยงกุ้งเฮานี่
ปัญหามันบ่ค่อยหลายเดะค่ะ นอกจากว่าตัวเราต้อง save คนที่เขามาดูงาน save ตัวเราเอง
ครับ
น้ำหงน้ำหอมพวกนี้ แล้วก็อาหารการกินนี่คือไม่ใช่ว่าใครมาแล้วกินขนมเหลือสิทิ้มลงนี่ไม่ได้
ครับ
ต้องระวังจุดนี้ค่ะ อย่างอื่นไม่มี ระดับน้ำหรือว่าอุณหภูมินี่เราเช็คด้วยตัวเราเองก็ได้
ครับ
มันบ่ค่อยเจอปัญหาเลยค่ะ
บ่ค่อยเจอปัญหาเนาะครับเนาะ
จ้ะ เลี้ยงง่าย ขายก็ไม่มีปัญหา ขายง่าย
ครับ ทั้งเบิดของเฮานี่เฮามีจักบ่อครับ
ข้างบนมีตรงนี้8บ่อ แล้วก็ตรงบ้านหมู่อีก5บ่อ
อ๋อ
เพราะว่าเฮ็ดหุ้นกันนะ
ครับ
ตั้งใจว่าจะให้ได้30บ่อ ค่ะ
ครับผม ครับ กุ้งตัวนี้เราไปเอามาจากฟาร์ม
เราไปดูมันเป็นกุ้งพันธุ์ขยาย
เฮา ครับ
แล้วก็เอาตามท้องไร่ท้องนาเฮานี่ก็อันนั้นแยกบ่อ จะได้รู้จักวิธีการดูแล
ครับผม เฮาก็ทดสอบเบิ่ง
ค่ะ
ครับ ก็คือกุ้งตัวนี้ที่เราเอามาเลี้ยงเราไปเอามาจากฟาร์มเขาเนาะครับเนาะ
ค่ะ
เอามาเลี้ยง เอามาขยายพันธุ์
มาขยายพันธุ์
ครับ พาชมหน่อยครับ
จ้า
ขนาดบ่อนี่เท่าใดกว้างเท่าใดครับ
2 คูณ 4ค่ะ
2 คูณ 4
2 คูณ 4อย่าต่ำกว่านี้
ครับ ถ้ากว้างส่ำนี้เราสิเอาพ่อแม่พันธุ์ลงได้หลายปานใดครับ
2,500 คนนี้ค่ะ2 คูณ 4 2 คูณ 4นี่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่ไม่ประมาณ 2,500 ตัว
2,500 ตัว
ค่ะ ก็ระยะเวลาสักประมาณ60 วันอย่างนี้ เราก็ต้องมาเช็ค
ครับ
ว่ามันมีลูกน้อยบ่ ถ้ามีลูกน้อยแปลว่าสมาชิกก็เพิ่ม เราก็เริ่มขยายออกบัดนี้
เราก็เริ่มใส่ดางใส่มุ้ง
ค่ะ เอามุ้งลงแล้วก็แยก ตัวใหญ่มันออก
ครับ
ตามที่จริงถ้าเอามุ้งลงน่ะ ไม่จำเป็นต้องมาแยกด้วยมือ เพราะว่าเรายกขึ้นถ้าตัวน้อยมันก็ลอดตาข่ายอยู่แล้ว
ครับผม
เราก็ได้แต่ตัวใหญ่ไปเพื่อจะขยายบ่อถัดไปนะคะ
ครับ บ่อขนาดส่ำนี้2 คูณ 4นี่ใช้งบประมาณไปหลายปานใดครับ
โอ้ยบางร้อยนี่ล่ะ100 200เอาย่างแพง200เอา
บ่ครับ ใช้งบประมาณประมาณบ่เกิน200
ค่ะ บ่เกินนี่เว้าแพงแล้วเด้ที่จริงผ้าใบตัวนี้น่ะตัวนี้น่ะ78
<laughs>
บาท ถ้าแต่ค่าของตัวนี้เด้
ครับ
78 บาท อย่างอื่นเราก็หาตามบ้านเนาะอย่างไม้พวกไม้พวกอย่างนี้หาตามบ้านตีไป200หั่นล่ะบ่เกินนี้
ครับผมบ่เกิน200 เนาะครับเนาะงบในการเฮ็ดบ่อ
ค่ะ จ้ะอันนี้เรื่องหอยเชอรี่จักเป็นจังไดคุณ
อ๋อ
พวกหอยเชอรี่อาหารหมดแล้ว
ครับ
หอยเชอรี่สีชมพู เอาไว้กินแหนแดงเพราะว่าแหนแดงขยะมันแพร่เร็ว
ครับ
มันขยายเร็วเราก็ต้องตักออกให้หอยกินไป นี่คือปัญหา ปัญหาก็คือกะผิด ถ้าเราเจาะท่อระบายผิด น้ำจะซึมแล้วทำให้เละแบบนี้แหละค่ะนี่ รู้ทุกอย่างปัญหานะ <laughs> แล้วก็เวลาเราปูผ้าใบนี่
อ๋อ ครับ
เราต้องเช็ค ต้องหาผ้าหรือว่าอะไรก็ได้มาปูพื้นไปก่อน
ปูรองพื้นมันก่อน
จ้าถ้าบ่ห้องพื้นนะมันแทงไหมแทงอย่างเพราะมวลน้ำมันหนักเนาะ
ครับ
มันก็จะซึมแบบนี้แหละค่ะ มันก็เละแบบนี้แล้วนี่
แสดงว่าผ้ายางเพิ่นซอด
จ้า ซอด เพราะว่าตัวแรกนี่พิถีพิถันอยู่
อ๋อ
2-3 แรกนี่
ครับ
หาผ้าปูอย่างดี ปูรองพื้นอย่างดี ทีนี้เริ่มคิดว่าตัวเองว่าบ่เป็นเผอมา
ครับ
นี่แล้วนี่ก็เละนั่นนี้แล้วนี่ พวกนี้ปูหมดเลย แต่พวกนี้ไม่ปู แล้วก็มีน้ำซ้ำเนี่ยเป็นตอมะขามพร้อมตรงนั้น
<laughs>
ตอมะขามนำ
ครับผม
เลี้ยงง่ายค่ะ กุ้งเลี้ยงง่าย
เอากุ้งของเฮานี่เป็นหยังเฮาคือเลี้ยงแบบบ่ใส่ออกซิเจนครับ
ฝึก มันอยู่ที่เราฝึกเด้อค่ะ
ครับ
ถ้ามีออกซิเจน ก็ต้องเป็น ถ้าแนะนำก็เป็นช่วงฝนตกแห้ง ฮ้อนแห้ง ฝนตกหนักนี่มันจะช็อก
ครับ
กุ้งจะช็อก เขาก็ต้องเปิดออกซิเจนช่วยเขา
ออกซิเจนของเฮานี่เฮาสิใช้เป็นระบบสายยางข้างเทิง
จ้ะ อันนี้เป็นระบบประหยัด อันนี้นะ
ครับ
ซื้อสายยางมากิโลนึงแล้วก็เอาตะปูเฮานี่แล้วค่ะ เจาะเอา
ครับ อันนี้เราไปได้ไอเดียมาจากไสครับ
อันนี้คือไอเดียมันเกิดจากความไม่มีทุน
ครับ <laughs> ครับ
ทุนน้อย ก็เลยว่าเอ็ดแนวนี้แนวนี้ก็ได้ละวะเนาะสะดอก ก็เลยเอาเจาะแบบนี้ละประหยัดกว่า
ครับผม
100 กว่าบาท อันนี้ ระบบน้ำตรงนี้100 กว่าบาท
ได้ผลดีเนาะครับเนาะ
ได้ผลค่ะ ได้ผล แรงกว่าไอ้ระบบที่แบบอย่าง 700-800 เป็นพันอยู่เด้ค่ะ เฮาอยากได้กี่รูเราก็เจาะเอาเลย
ครับ
แห้งบ่หรือมันแห้ง มันแห้งโพดเฮาก็ปิดไว้ เอาเทปปิดไว้ ถ้ามันอ่อนหลายเฮาก็เจาะเพิ่มอีก
อ๋อ
มันจะแก้ไขง่ายจุดนี้ค่ะ
ก็คือให้น้ำเพิ่นหยดลงมาแต่เทิงๆหยดลงมาใส่บ่อเพิ่น
ค่ะ ข้อดีก็คือ ไอ้ตั้งแต่น้ำจากสายยางกว่าจะถึงบ่อนี่ ช่วงเขาเดินทางนี่
ครับ
มันจะได้รับออกซิเจนจากอากาศ มันจะส่งลงไปช่วยกุ้งเราเนี่ยให้มันได้รับออกซิเจน
ครับ
มันก็จะมีค่าไม่แตกต่างกับที่เราซื้อเป็นพวกไอ้เสียบไฟใช้ไฟออกซิเจน
เป็น เครื่องเป่าเครื่อง
ค่ะ
ครับ
ก็ดี ไม่ใช่ไม่ดี ตัวนั้นก็ดี แต่แบบนี้ก็คือแบบสำหรับเฮาทุนน้อย
ครับ ทุนน้อย
ทุนน้อย
ประหยัดต้นทุน
จ้ะ เฮายังบ่กล้าลงทุนหลาย เฮาแค่ลองเบิ่งก่อนถ้าแบบนี้ได้
ครับ
ถ้าเกิดหลายบ่อขึ้น ไอ้แบบนี้ก็ใช้ได้ แบบเป็นระบบเสียบไฟก็ได้คือกัน
ครับผม
แต่สำหรับผู้ที่ว่าทุนแบบพอประมาณก็เอาประมาณนี้แหละค่ะ ทดสอบก่อน เอาเริ่มต้นจากน้อยๆก่อน
อันนี้จะเป็นท่อน้ำล้นบ่ครับตรงนั้น
จ้า ถ้าฝนตกแฮง ถ้ามันล้นกุ้งเขาจะหนี เฮาเลยเอ็ด จริงๆต้องมีไอ้ผ้าขาวบางมัดปากมันนี่
อ๋อ
มัดตรงนี้เพื่อกุ้งจะไม่ได้ออกจากตรงนี้
ครับ
เราจะปิดไว้ ผ้าขาวบาง
ครับ
ผ้าแยงเฮาก็ได้ แยงเขียวนะ ผ้าเขียวเฮานะมัดไว้ แล้วเวลามันมีปัญหาเราจะล้างบ่อนี่เราก็เปิดลง เปิดจากทางใต้นี่ อันนี้จะเป็นไม่ให้น้ำล้น แต่ถ้าอันนี้คือสำหรับล้างบ่อเราก็ระบายออกไป ถ้าใครมีทุนเนี่ยก็ใช้ท่อ PVC ต่อไปไกลๆมันจะบ่จื้น
ครับมันจั่งบ่จื้น
จ้า
เอา กุ้งเฮานี่ เฮาเลี้ยงได้จักเดือนครับ เฮาจั่งเริ่มจับขายได้
45 วันนี่ก็เริ่มแล้วค่ะ
45 มื้อ
45 หรือถ้าจะให้โตได้น้ำหนักเราก็ 60 ค่ะ
อ๋อ
60 วัน
เดือนครึ่งถึง 2 เดือน
ค่ะ อันนี้คือคร่าวๆได้นี่
ครับ
มันก็แล้วแต่ว่าแต่ละบ่อของเราไซส์ที่เราขยายมาเนี่ยมันขนาดไหนอะนะ
ครับ อาหารการกินเพิ่นนี่เปลืองบ่ครับ
บ่ค่ะ บ่ กิโลหนึ่งนี่จนตั้งแต่ปีใหม่เนาะ สักกะมาเบิด
บ่
ค่ะ มันเป็นเม็ด อาหารเม็ดจม
ครับ อาหารกิโลหนึ่งนี่ได้หลายเดือน
ได้ค่ะ ได้ มันกินน้อยเดียว
ครับ
แล้วเวลาให้อาหารนี่ เคยให้ 4 โมงแลงก็ต้องให้ 4 โมงแลง เคยลงจุดไหน อย่างตัวนี้เคยลงจุดนี้ก็ให้เอาลงจุดนี้
อ๋อ
เฮาสิบ่เปลี่ยนไปนำเด้
ครับ
คือให้เป็นที่เดิม เพราะว่าเขาจะได้มากิน ถ้าเกิดอาหารไม่ทั่วถึงนะ มันก็จะโตช้ากุ้งเฮานะ
อ๋อ
บัดนี้ถ้าอันนี้ก็คือเฮ็ดสำหรับเพื่อเฮารู้จักว่า อาหารวันนี้ที่เราให้ไป 1 ช้อนโต๊ะนี่ เหลือหรือหมด ถ้ามันหมด มื้ออื่นเฮาก็เพิ่มขึ้นอีก แต่ถ้ามันเหลือเฮาก็เอาให้น้อยลง ไม่ต้องเต็มช้อน
อาหารนี่เฮาสิให้แค่มื้อละช้อน
มื้อละช้อนค่ะ มื้อละช้อนโต๊ะ ถ้ามันเหลือ มื้อต่อมาเฮาก็ลดลง
ครับ
แต่ถ้ามันเบิดแล้ว เอ้า มันบ่เหลือจักเม็ดนี่หว่า เฮาก็เพิ่มขึ้นเป็นช้อนโต๊ะกับครึ่งหนึ่ง
ครับ
ตัวนี้นะคะ
อ๋อ
ให้ก็ให้เวลา ถ้าเคยให้ 4 โมงเย็นก็ต้อง 4 โมงเย็นไปเลย
เฮาสิให้มื้อละเทื่อ
ค่ะ เขาจะรู้เวลาเขาเอาตะกร้ามาจุ่มปุ๊บนี่
ครับ
เขาจะมาเลย บัดทีนี้มื้อเช้าเขาต้องมาหื้อเด้บัดนี้ เก็บ แช่เลยไม่ได้เขาจะชินกับตะกร้าที่วางอยู่นี่ตลอด
เอา อ๋อ
เวลาเราเอาอาหารมาลง เขาก็จะชินกับว่า เออ ตะกร้าตัวนี้อยู่ตรงนี้
ครับ
ทำให้กุ้งเราไม่ได้กินอาหาร โตช้า เราก็ต้อง
มันก็เป็นเทคนิคของเฮา
จ้ะ แต่บัดทีนี้สมมุติว่า โอ้ มื้อนี้เกี่ยวข้าวดำนา
ครับ
บ่ได้ให้อาหารมื้อสองมื้อ ไม่เป็นไร แต่ขอให้มีแหน พวกแหนแดงพวกอันนี้ เพราะว่าเขาจะกิน
ครับ
เป็นไปได้นะ ผำบ้านเฮานะ นั่นจะเป็นโปรตีนชั้นสูงของเขา
อ๋อ
แต่ว่าผำนี่ถ้าเอามาต้องล้างก่อนด้วยค่ะ เพราะว่ามันอาจจะมีพวกเชื้อโรค พวกปรสิต พวกหยังน่ะ ติดมานำ ครับ จะมาลงนี่นี่ ศัตรูของเขาน่ะบ่ กุ้งน่ะ เขียดกระปาดบ้านเฮาน่ะแหม ถ้าเขียดกระปาดลงนี่น่ะ สังเกตเลย กุ้งจะเงียบ มันกินกับงู
อ๋อ
งูเขียดกระปาด
ถ้าบ่อต่ำหลายมันก็
แม่น
มีโอกาส
มีโอกาสค่ะ มีโอกาส เฮ็ดดีๆ ค่ะ อันนี้แรงงานหญิงคนเดียวมันก็เลยเฮ็ดไปอย่าง
สามารถเฮ็ดคนเดียวได้
ค่ะ ได้
ครับผม
สามารถตั้งแต่ขุดหลุม สร้างบ่อตั้งแต่มุงหลังคาเอสแลม
ครับ
สามารถทำคนเดียวได้ค่ะ เพราะว่า คนเดียวก็เฮ็ดได้สบายๆเลย
เฮา
มันได้
ขายกิโลละจักบาทครับกุ้ง
300 ถึง 400 บาทค่ะ เป็นแล้วแต่ช่วง
แล้วแต่ช่วง
ค่ะ แต่300นี่ขั้นต่ำอยู่แล้วขีดละ30
อืม
ขายง่ายค่ะบ่ต้องไปเลาะบ่ต้องไปหยังยามเช้าเขาละมาเอิ้นถามตอนแรกเขามาเอิ้นถามมีตลอดเที่ยงก็มี
ครับ ช่วงที่แรกนี่มีคนดูถูกคนอันอยู่ครับ
มัน มีค่ะ
คนดูถูกแบบ
มีบ่มีจังแบบว่า
มี
อันเงินก็บ่ค่อยมีแล้วสิมาเฮ็ดกุ้งเฮ็ดให้มาเฮ็ดกุ้งแล้วให้มันถิ่มทุนเพราะว่าผู้ใดเขาเงินหลายนะเขาเฮ็ดมาแล้วตายแต่ว่าตายตาย
ครับ
แต่
การศึกษาก็คือการลงทุน
ค่ะแม่นค่ะ
ครับ
มันเป็นอาชีพที่แบบว่าหนึ่งทำคนเดียวก็ได้ เราสร้างทุกอย่างคนเดียวได้สองประหยัด
ครับ
อันที่สามมันบ่ได้ไปหาเลาะขายไปเอิ้นขายยาก
ครับ
มันเฮาอยู่เรือนเฮาก็มีคนมาเอิ้นถาม แล้วก็มันไม่ใช่ว่ามาประคบประหงมทั้งวันนับตั้งเช้าเฮามาเบิ่งนิดๆหน่อยๆน้ำรั่วบ่มาเช็กว่าเออมีกุ้งตายกุ้งผมบ่ก็ไปงานอย่างอื่นได้ไปดำนาเกี่ยวข้าวได้
ครับ
ยามตอนแลงก็มาให้อาหารบางวันกลับจากนาค่ำบ่ได้เฮือก็ได้มัน
เอาฝากถึงคนที่อยากได้กุ้งอยากเลี้ยงกุ้งนะครับ
ค่ะ อันเป็นกุ้งแม่พันธุ์อยู่ค่ะอยู่นี่รับปรึกษาค่ะ รับปรึกษาแล้วก็ดูแล
ครับ ครับ
ตั้งแต่เฮ็ดบ่อแนะนำตั้งแต่เฮ็ดบ่อจนว่าฮอดมื้อขายพู้นล่ะ
เฮาก็มีช่องทางการติดต่อ
มีค่ะมี
ครับชื่อหยังครับ ช่องทางของเรา
แม่เต้ค่ะ
ครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นให้
ค่ะ
ครับผม เอานะครับขอบคุณนะครับ เจ้าของฟาร์มนะครับ ที่มาให้ความรู้คำแนะนำเกี่ยวกับการเลี้ยงกุ้งฝอยในบ่อผ้าใบนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้
จ้ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ